เคยสงสัยกันไหมคะว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่เราอาจจะได้ยินข่าวว่าสงบเรียบร้อยดี ที่จริงแล้ว อาจจะมีความตึงเครียดซ่อนอยู่มากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาลงลึกกันในสถานการณ์การปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด ปฏิบัติการตอบโต้ของฝ่ายไทย และที่สำคัญคือความหมายทางยุทธศาสตร์ของพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทกัน เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อมกันนะคะ
ครับ และต้องขอเน้นย้ำตั้งแต่แรกเลยว่า สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันนี้ ไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันเล็ก ๆ น้อยๆ ตามแนวชายแดนแบบที่เคยได้ยินกันนะครับ แต่นี่คือการใช้กำลังและอาวุธหนักเข้าปะทะกันอย่างเต็มรูปแบบเลย ทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศด้วย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นภาพความเปราะบางของสถานการณ์ชายแดนที่ชัดเจนมากจริง ๆ ครับ
1 สัปดาห์แล้ว เริ่มจากเหตุการณ์ที่ทหารไทย2นายถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณภูผาเหล็กจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเหตุการณ์นั้นเองก็กลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดปฏิบัติการตอบโต้ต่อเนื่องมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
และความตึงเครียดก็เดินทางมาถึงจุดเดือดจริง ๆ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองครับ เพราะมีการเจรจา มีการพูดคุยกันของระดับผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ และก็ได้ข้อตกลงกันว่าจะมีการหยุดยิง
อ๋อมีการตกลงหยุดยิงกันด้วย
ใช่ครับ ตกลงว่าจะหยุดยิงกันในเวลา 4 ทุ่มหรือ 22 นาฬิกา ซึ่งโดยปกติแล้วควรจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงในแหล่งข้อมูลที่เราได้มามีการใช้คำพูดที่สรุปสถานการณ์นี้ได้แบบเห็นภาพและเจ็บปวดมากค่ะเขาบอกว่าหยุดยิงเท่ากับยิงไม่หยุด
อืม
21 เข้ามาในฝั่งไทยอย่างหนักหน่วงแล้วก็ต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอขยายความเรื่องจรวด BM-21 สักเล็กน้อย
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สำหรับท่านที่อาจจะไม่คุ้นเคย เจ้านี่คือระบบจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกนะครับ ความแม่นยำอาจจะไม่สูงมากนัก แต่มันมีอำนาจทำลายล้างที่น่ากลัว เพราะสามารถยิงออกไปได้ทีละหลายสิบลูกในเวลาอันสั้น คือมันครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างเหมือนห่าฝนเลยทีเดียว
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่น่าสลดใจมากค่ะ เพราะการยิงแบบไม่เลือกเป้าหมายนี้ทำให้เป้าที่โดนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ค่ายทหาร แต่ยังไปตกใส่บ้านเรือนของประชาชนผู้บริสุทธิ์ด้วย จนมีรายงานว่าชาวบ้านเสียชีวิตไป1รายจากเหตุการณ์นี้ จากที่ตกลงว่าจะหยุดยิงตอน4 ทุ่มกลายมาเป็น F-16 บินข้ามไปทิ้งระเบิดตอนบ่ายโมงครึ่งของอีกวัน การตัดสินใจยกระดับมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ อะไรคือฟางเส้นสุดท้าย
ฟางเส้นสุดท้ายก็คือการสูญเสียของพลเรือนนี่แหละครับ
อ๋อ
ในหลักการสากลและหลักการทางทหาร เมื่อพลเรือนที่ไม่มีอาวุธตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี มันคือการข้ามเส้นที่ไม่สามารถยอมรับได้ มันยกระดับความขัดแย้งจากเรื่องของทหารกับทหาร กลายเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยของประชาชนโดยตรง การนิ่งเฉยในสถานการณ์แบบนี้จึงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป มันกลายเป็นความชอบธรรม และความจำเป็นที่ต้องตอบโต้อย่างรุนแรงและเด็ดขาด เพื่อปกป้องชีวิตคนของเราครับ
และตรงนี้เองที่เรื่องราวมันพลิกผันอย่างรวดเร็ว เพราะเมื่อการเจรจาล้มเหลวและมีประชาชนของเราต้องเสียชีวิต ท่าทีของฝ่ายไทยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ในเวลา 13:30 นาทีของวันเดียวกันนั้นเอง กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินรบ F-16 บินข้ามแดนเข้าไปปฏิบัติการโจมตี แหล่งข่าวของเราใช้คำที่เห็นภาพมากเลยนะคะ เขาเรียกปฏิบัติการทิ้งระเบิดนี้ว่า หย่อนไข่
ครับ
เข้าใส่เป้าหมายที่เป็นฐานบัญชาการของกัมพูชาในจังหวัดบันเตียเมียนเจย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้วของไทยพบี
สิ่งที่น่าสนใจมากในปฏิบัติการนี้คือ เป้าหมายที่เลือกครับ การส่ง F-16 ไปครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การยิงตอบโต้แบบสุ่มๆ หรือยิงไปที่แนวหน้านะครับ แต่เป็นการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ ที่มุ่งเป้าไปที่สมองของฝ่ายตรงข้ามเลย
สมองเลยเหรอคะ
ครับ คือการทำลายศูนย์บัญชาการและควบคุมการรบ รวมถึงเส้นทางการส่งกำลังบำรุงด้วย การทำแบบนี้ก็เพื่อตัดความสามารถในการสั่งการ และโจมตีต่อเนื่องของเขาให้เป็นอัมพาต ถือเป็นการตอบโต้ที่หวังผลระยะยาว ไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าครับ
ในข้อมูลยังมีการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจด้วยว่า การปะทะในครั้งนี้ ฝ่ายกัมพูชามีความแข็งแกร่งในการรบที่ดูจะผิดปกติไปจากครั้งก่อนๆ
ใช่ครับ มีการพูดคุยกันหนาหูในสนามรบเลยว่า อาวุธยุทโธปกรณ์หลายอย่างที่ฝ่ายนั้นใช้ ดูเป็นของใหม่มาก ถึงขนาดมีเสียงร่ำลือกันว่า อาจจะได้รับการสนับสนุนอาวุธรุ่นใหม่ๆ ที่เพิ่งผลิตเมื่อต้นปี มาจากชาติมหาอำนาจชาติหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ ประเด็นเรื่องมีมหาอำนาจหนุนหลังนี่น่าสนใจมาก ในข้อมูลมีบอกใบ้ไหมคะว่าเป็นใคร หรือว่าเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวลือในสนามรบเฉยๆ เพราะถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เปลี่ยนภาพของความขัดแย้งไปเลยนะคะ
ในแหล่งข้อมูลไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นใครนะครับ และเราต้องย้ำว่านี่เป็นเพียงเสียงร่ำลือจากในพื้นที่
ค่ะ
แต่เป็นข่าวลือที่มีน้ำหนักเพราะมันสอดคล้องกับสิ่งที่ทหารของเราเจอในสนามรบจริง ๆ คือความรุนแรงของการต่อต้านที่มันมากกว่าปกติ ซึ่งถ้าหากเป็นเรื่องจริง มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องตัดสินใจใช้ปฏิบัติการที่หนักหน่วงและเด็ดขาด ถึงขั้นต้องใช้ F-16 เข้าโจมตี เพื่อส่งสัญญาณที่ชัดเจนกลับไปว่า เราพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ครับ
ขณะที่เครื่องบินรบกำลังปฏิบัติการอยู่เหนือน่านฟ้าสระแก้ว ที่แนวชายแดนด้านใต้ลงมาก็มีสมรภูมิอีกแห่งหนึ่งที่กำลังดุเดือดไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นการต่อสู้ภาคพื้นดินที่หนักหน่วงมาก เพื่อแย่งชิงพื้นที่เล็กๆ แต่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง ที่เรียกว่าบ้านสามหลัง ในพื้นที่ชำแรกจังหวัดตราด
พื้นที่ตรงนี้เป็นปัญหามาตลอดครับ ตลอด 6 วันที่ผ่านมา ฝ่ายเราพยายามจะยึดคืนหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่สำเร็จ เพราะสภาพภูมิประเทศ และการวางกำลังป้องกันของเขาแข็งแกร่งมาก
ใช่เลยค่ะ ปัญหาหลักคือฝ่ายตรงข้ามใช้ที่มั่นตรงนี้ ขุดเป็นหลุมหลบภัยที่ซับซ้อนอยู่ใต้ดิน แหล่งข่าวเปรียบเปรยได้เห็นภาพมากค่ะว่า เหมือนกับตัวตุ่น
ตัวตุ่น
คือพอเราใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีจากด้านบน เขาก็มุดหนีลงไปซ่อนตัวอยู่ในรู พอกระสุนหมดเขาก็กลับขึ้นมาประจำที่มั่นและยิงต่อทำให้การโจมตีด้วยวิธีปกติแทบจะไม่ได้ผลเลยค่ะ
การมีที่มั่นแข็งแรงใต้ดินแบบนั้น ทำให้การโจมตีด้วยอาวุธวิถีโค้งอย่างปืนใหญ่ หรือเครื่องยิงลูกระเบิดได้ผลน้อยมากครับ เพราะอำนาจทะลุทะลวงไม่เพียงพอที่จะทำลายที่กำบังใต้ดินได้ นี่จึงเป็นสถานการณ์คลาสสิกที่บังคับให้ฝ่ายบุกต้องเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นแผนการบุกครั้งใหม่นี้จึงเป็นการปฏิบัติการแบบผสมผสานเต็มรูปแบบ แสดงว่าแผนคือใช้ F-16 เข้าไปบอมเพื่อเปิดทางก่อน แล้วค่อยส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปเก็บกวาด ฟังดูเป็นแผนที่ดีนะคะ แต่ในสถานการณ์จริงมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมคะ ถ้าเกิดการโจมตีทางอากาศไม่ได้ผลอย่างที่คาด
มีความเสี่ยงสูงมากครับ ถ้าการทิ้งระเบิดไม่สามารถทำลายที่มั่นหลักๆ หรือทำให้ข้าศึกเสียขวัญได้ตามที่คาดหวังไว้ ทหารราบของเราที่บุกเข้าไป ก็จะกลายเป็นเป้านิ่งทันที
อ๋อ
เพราะต้องเจอกับแนวป้องกันที่ยังเตรียมพร้อมเต็มที่อยู่เหมือนเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมภารกิจภาคพื้นดิน ถึงต้องใช้หน่วยที่ดีที่สุดที่เรามี นั่นคือหน่วยรบพิเศษของนาวิกโยธิน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Recon
รีคอน
ครับ เพราะพวกเขามีขีดความสามารถในการปฏิบัติการในหน่วยเล็กๆ และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดหวังได้ดีกว่าหน่วยปกติ
แผนการก็คือช่วงเช้ามืด กองทัพอากาศส่ง F-16 เข้าไปทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายที่บ้าน3หลังก่อน เพื่อทำลายที่มั่นที่แข็งแรงที่สุด แล้วจากนั้นเมื่อการโจมตีทางอากาศจบลง หน่วยรีคอนที่เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ก็บุกเข้าเคลียร์พื้นที่ต่อในทันที
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่านี่คือการปฏิบัติการรบตามตำราที่เรียกว่า
การรบผสมเหล่า
ใช่ครับ การรบผสมเหล่าหรือ Combined Arms Operation มันคือการนำเอาจุดแข็งของกำลังจากเหล่าทัพต่างๆ มาใช้ร่วมกันอย่างประสานสอดคล้อง ในกรณีนี้คือการใช้อำนาจการทำลายล้างที่รุนแรงของกำลังทางอากาศ มาเปิดทางและสนับสนุนการเข้าตีของกำลังภาคพื้นดิน ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ในการลดการสูญเสียของฝ่ายเรา และเพิ่มโอกาสในการบรรลุภารกิจ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตำราก็คือ การที่กองทัพไทยสามารถนำยุทธวิธีนี้มาใช้ได้จริง อย่างมีประสิทธิภาพในสนามรบ มันเป็นการแสดงศักยภาพและส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากครับ
และผลลัพธ์ของปฏิบัติการครั้งนี้ก็น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ แผนการรบผสมเหล่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม หน่วยรีคอนสามารถบุกเข้ายึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังได้สำเร็จ 100%ขับไล่กองกำลังฝ่ายตรงข้ามออกไปได้ทั้งหมด และที่สำคัญคือมีการนำธงชาติไทยไปปักเพื่อยืนยันอธิปไตยของชาติในพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ
การปักธงนี่เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากนะครับ มันคือการประกาศชัยชนะ และการกลับมาอ้างสิทธิ์ในพื้นที่อย่างเป็นทางการ
ในข้อมูลมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่มีความหมายมากค่ะ คือทหารไทยที่เข้าไปไม่ได้ใช้แค่ไม้ไผ่หรือกิ่งไม้มาทำเป็นเสาธงเฉพาะหน้า แต่พวกเขาเตรียมเสาธงเหล็กแบกเข้าไปด้วย
โอ้โห
รายละเอียดเรื่องเสาธงเหล็กนี่เล็กน้อยแต่มีความหมายมากนะคะ มันไม่ใช่แค่การปักธงชั่วคราว แต่มันคือการประกาศว่าเรากลับมาและเราจะอยู่ที่นี่อย่างถาวร มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับขวัญและกำลังใจของทหารในภารกิจนั้น ซึ่งภาพเหตุการณ์นี้ทางกองทัพเรือเป็นผู้เผยแพร่ออกมาเอง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
การยึดพื้นที่บ้านสามหลังกลับคืนมาได้นี้ มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งยวดนะครับ เราต้องเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นเพียงบ้านพักอาศัยธรรมดาธรรมดาสามหลัง
ค่ะ
แต่มันถูกใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารที่สำคัญมาก จากข้อมูลระบุว่าที่นี่เป็นทั้งคลังแสงสำหรับเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ และยังเป็นที่เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับยานรบ ที่จะใช้ปฏิบัติการโจมตีเข้ามาในฝั่งไทยอีกด้วย ดังนั้น การที่เราสามารถยึดพื้นที่นี้กลับคืนมาได้ จึงเปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ ตัดกำลังบำรุงของฝ่ายตรงข้ามในบริเวณนั้นได้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับ
แม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในการยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังได้ แต่สถานการณ์โดยรวมในพื้นที่จังหวัดตราดก็ยังไม่สงบดีนะคะ ล่าสุดมีการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดตราด เพื่อความปลอดภัยของประชาชน เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังมีการปะทะกันอย่างหนัก จนชาวบ้านบางส่วนต้องอพยพกันตั้งแต่กลางดึก
ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่คาดการได้ครับ หลังจากการเข้ายึดที่มั่นหลักได้แล้ว ภารกิจต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการกวาดล้างหรือเคลียร์พื้นที่โดยรอบ เพราะกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่แตกพ่ายไปไม่ได้หายไปไหน แต่มักจะกระจายตัวซ่อนอยู่ตามภูมิประเทศโดยรอบ และพยายามหาโอกาสรวมตัวกันเพื่อโจมตีเรากลับ หรืออย่างน้อยก็ยิงก่อกวนเพื่อสร้างความปั่นป่วน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งในข้อมูลก็ระบุว่า หน่วยนาวิกโยธินของเรากำลังปฏิบัติการที่เรียกว่า ตามไล่เก็บ กลุ่มที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ป่าและเนินเขารอบๆ อย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์ก็ยังตึงเครียดอยู่จริง ๆ ค่ะ เพราะเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นที่ผ่านมานี้เอง ทางฝั่งกัมพูชาก็ได้ยิงจรวด BM-21 เข้ามาในพื้นที่ชำแรกจังหวัดตราดอีกระลอกหนึ่ง
นั่นแสดงให้เห็นว่า แม้พวกเขาจะสูญเสียฐานที่มั่นสำคัญไป แต่ก็ยังคงมีขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลอยู่ และยังไม่ยอมแพ้ง่าย
ใช่ค่ะ และแน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ตอบโต้ในทันที โดยเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศได้ขึ้นบินปฏิบัติการหย่อนไข่ตอบโต้กลับไปอีกครั้งหนึ่งเช่นกัน ซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่าสถานการณ์ยังคงเปราะบาง และพร้อมจะลุกเป็นไฟได้ทุกเมื่อ
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนจากทั้งสองฝ่ายครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเรายังสู้อยู่ และอีกฝ่ายก็ตอบกลับไปทันทีว่าเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ทุกครั้ง สถานการณ์แบบนี้คงต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะกลับสู่ภาวะปกติได้
ค่ะ สรุปภาพรวมทั้งหมดจากข้อมูลที่เราได้คุยกันมานะคะ เริ่มจากข้อตกลงหยุดยิงที่ไม่เป็นผล จนนำไปสู่การสูญเสียของพลเรือน ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องตอบโต้ครั้งใหญ่ ทั้งการใช้กำลังทางอากาศเข้าโจมตีฐานบัญชาการที่สระแก้ว และปฏิบัติการรบผสมเหล่า เพื่อยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์บ้านสามหลังที่จังหวัดตราดได้สำเร็จ แต่สถานการณ์โดยรวมก็ยังคงตึงเครียด และต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไป แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรในภาพรวมคะ
ในภาพรวมเหตุการณ์ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการปกป้องอธิปไตยของชาติ และความจำเป็นในการตอบโต้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี มันแสดงให้เห็นว่าเรามีเส้นที่เราจะไม่ยอมให้ใครข้ามมาได้ นอกจากนี้ปฏิบัติการที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะการรบผสมเหล่าที่บ้านสามหลังยังเป็นการแสดงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพไทย ในการใช้ยุทธวิธีที่ซับซ้อนอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังฝ่ายตรงข้าม และทุกฝ่ายที่จับตามองอยู่ ถึงความสามารถในการป้องกันประเทศของเราครับ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ และก่อนจะจากกันในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ทุกท่านได้นำกลับไปขบคิดกันต่อนะคะว่า เมื่อการเจรจาทางการทูตสิ้นสุดลง และเสียงปืนดังขึ้น อะไรคือเส้นแบ่งที่เหมาะสมระหว่างการปกป้องอธิปไตย กับการป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ เรื่องนี้ก็เป็นคำถามที่น่าขบคิดนะคะสำหรับวันนี้หากเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังมีประโยชน์และน่าสนใจ ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ